อุบลราชธานีออกซ้ายนะครับ ถ้าตรงไปก็เดชอุดม 52 กิโล อุบล 61 เราจะออกซ้าย ไปที่อำเภอเบญจรักษ์ นี่ปิ้งไก่ปิ้งปลา
จะไปกินจอดไปกินอีกเรื่องของมัน
ลาบต้มก้อย ตอนนี้เรากำลังจะเข้าวารินชำราบนะครับ เรามาจากกันทรลักษ์ ไปดูสวนเงาะมานะครับ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์
เตี้ย
มันสร้างโดนเลยตั้งแต่เรียนยัง
เตี้ย